นโยบาย PD First เนาะ ก็ชื่อเต็มนะฮะ Peritoneal Dialysis คืออะไร คือการฟอกทางหน้าท้องนะ หลักการมันจะอาศัยการแพร่กับการออสโมซิส การแพร่คือย้ายของเสียที่ความเข้มข้นสูงไปที่ที่ความเข้มข้นต่ำ เราใส่ตัวน้ำยาฟอกเนาะเข้าไปในช่องท้องนะฮะ แล้วไอ้ตัว peritoneal เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติเหมือนเป็นที่กรองนะฮะ แล้วมันจะปล่อยพวกของเสียต่างๆเนี่ยเข้าไปในน้ำผ่านการแพร่นะฮะ แล้วก็พวกน้ำเนี่ยที่มันมีเยอะในร่างกายเนาะก็จะออสโมซิสเข้าไปในน้ำยานะฮะทำให้มีการขับน้ำออก แล้วก็ขับของเสียที่มันเข้มข้นในร่างกายสูงเนี่ยออกไป ด้วยหลักการเนี้ยซึ่งคนละหลักการกับไอ้ hemodialysis คือฟอกทางเส้นเลือด อันนั้นคือเอาเลือดออกเข้าไปฟอกแล้วก็เอาเลือดกลับ ถามว่าอะไรดีกว่าฟอกเลือดอยู่แล้วไอ้ PD นี่เป็นวิธีที่ค่อนข้างล้าสมัยต้องฟอกทุก หก ชั่วโมง วันหนึ่งสี่รอบ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ได้ทำงานอะไรทั้งสิ้น ฟอกไปอะทั้งวันอะวันหนึ่งสี่รอบ ฟอกทุกวัน กับอีกตัวหนึ่งฟอกทางเส้นเลือด อันนี้สัปดาห์หนึ่งฟอกประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ครั้งหนึ่งเนี่ยสี่ชั่วโมงใช่ไหม ก็ทำงานได้ตามปกติ เขากำลังจะกลับไปให้ใช้เป็น PD First ก็คือตังค์มันหมดนี่แหละ เอาง่ายๆนะเพราะว่า PD เนี่ยมันประหยัดงบมากกว่าสำหรับบัตรทอง แล้วดูให้หมอหน้างานเป็นคนแนะนำหมอหน้างานจะแนะนำยังไง คือดีกว่าเนี่ยฟอกทางเส้นเลือดดีกว่าอยู่แล้วนะก็โยนงานกันไป